สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมโลกรั่ว มีข่าวสารโลกล่าสุดมาอัปเดตกันอีกแล้ว หาดใหญ่ เมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ เมืองท่องเที่ยวที่คนมาเลเซียหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เมืองที่รถไฟฟ้าและโครงสร้างเมืองถูกออกแบบให้รับมือฝนตามฤดูกาล วันนี้สื่อระดับโลกอย่าง Reuters รายงานว่าเจอฝนหนักที่สุดในรอบเกือบ 300 ปี ตัวเลขนี้ไม่ได้ถูกใช้เพื่อให้ดูเวอร์ มันคือข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาที่ระบุว่าความถี่และความรุนแรงของฝนครั้งนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นในยุคที่เรามีระบบบันทึกข้อมูลสภาพอากาศแบบสมัยใหม่ ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ถนนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเมือง กลายเป็นแม่น้ำเชี่ยว เสียงไซเรนของหน่วยกู้ภัยดังแข่งกับเสียงฟ้า เสาไฟหลายต้นดับไปพร้อมกัน และบางบ้านต้องรีบย้ายผู้สูงอายุขึ้นไปอยู่บนชั้นสอง ก่อนที่น้ำจะทะลักเข้ามาถึงประตูหน้า ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จนแม้แต่คนในพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมมาหลายครั้ง ก็ยังพูดเหมือนกันว่า ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในค่ำคืนเดียว ค่ำคืนที่หลายครอบครัวต้องยืนในที่มืดจับมือลูกหลานแน่นๆ ค่ำคืนที่กระแสน้ำพัดพาเตียงนอน ตู้เย็น รถจักรยานยนต์ลอยผ่านหน้าบ้านอย่างง่ายดาย ค่ำคืนที่คนหลายพันคนอยู่ในที่สูงโดยไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือไม่ และค่ำคืนที่ภาคใต้ทั้งภาคเงียบลงแบบที่ไม่เคยเงียบมาก่อน ค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เมืองหาดใหญ่ไม่ได้นอน ทั้งเมืองเหมือนหยุดหายใจพร้อมกัน ในจังหวะที่ฟ้าร้องครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงฝนที่ซัดลงมาบนหลังคารอบเมือง ดังจนกลบเสียงทุกอย่างที่เคยคุ้นเคย ถนนทุกเส้นแปรสภาพเป็นสายน้ำล้นทะลัก และในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เมืองใหญ่ที่สุดของภาคใต้ก็จมลงอย่างที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตจริง สื่อระดับโลกอย่าง Reuters ระบุว่า นี่คือฝนตกหนักที่สุดในรอบเกือบ 3 ศตวรรษของพื้นที่หาดใหญ่ ภาพจริงจากพื้นที่บอกเล่าเรื่องราวแทนคำพูดทั้งหมด น้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนาทีต่อนาที ไม่ใช่จินตนาการ แต่เป็นความจริงที่คนทั้งเมืองต้องยอมรับ โดยไม่มีโอกาสตั้งตัว แผงไฟฟ้าบางเขตดับลงทันที หลังจากระดับน้ำสูงขึ้นแตะปลั๊กไฟพื้นล่าง บ้านเรือนหลายร้อยหลังถูกตัดขาดจากถนนหลัก ผู้คนต้องลุยน้ำที่เย็นเฉียบระดับเอว เพื่อออกไปหาจุดปลอดภัย แม้แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ให้สัมภาษณ์ว่า กระแสน้ำแรงเกินไป เรือเข้าไม่ถึงหลายจุด นี่คือถ้อยคำจริง ไม่ใช่คำเล่า ไม่ใช่การเติมแต่ง แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลากลางคืนที่หลายพื้นที่กำลังถูกน้ำล้อมจนไม่เหลือทางออก จังหวัดใกล้เคียงก็หนีไม่พ้น พัทลุง นราธิวาส ยะลา ปัตตานี รวมถึงอีกหลายอำเภอในสงขลา ถูกน้ำท่วมพร้อมกัน สภาพอากาศสุดขั้วครั้งนี้ พัดเอาโครงสร้างชีวิตประจำวันทั้งหมดให้พังทลายในชั่วข้ามคืน โรงเรียนกว่า 200 แห่งประกาศปิดโดยไม่มีกำหนด ถนนสายหลักที่เชื่อมภาคใต้ขึ้นมากรุงเทพฯ ถูกตัดขาดบางช่วง เพราะถูกน้ำเซาะจนเป็นหลุมลึก การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องหยุดเดินรถบางเส้นทาง เพราะรางจมน้ำ สถานีที่เคยเต็มไปด้วยคนเดินทาง กลับกลายเป็นพื้นที่เงียบว่างเปล่า มีเพียงเสียงลมแรงที่พัดผ่านปลายชายคาเท่านั้นที่ยังคงดังอยู่ ตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบเริ่มพุ่งขึ้นแบบไม่หยุด เมื่อเนชั่นไทยแลนด์รายงานว่าเกือบ 1.9 ล้านคนในภาคใต้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ และกว่า 700 ยูกแสนครัวเรือนกำลังเผชิญวิกฤตพร้อมกัน นี่ไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะพื้นที่หนึ่งหรือสองตำบล นี่คือเหตุการณ์ที่กลืนเอาครึ่งล่างของประเทศเข้าไปในสายน้ำสีน้ำตาลขุ่นอย่างโหดร้าย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจนคนในพื้นที่แทบตามไม่ทัน หลายครอบครัวไม่มีเวลาเก็บของ ไม่มีเวลาเก็บเอกสารสำคัญ ไม่มีแม้แต่โอกาสหยิบรองเท้าคู่โปรด น้ำพุ่งเข้ามาในบ้านเหมือนฟ้าผ่า และภายในไม่ถึง 10 นาที ชั้นล่างของบ้านจำนวนมากก็หายไปในความมืดและความชื้น คืนนั้นโซเชียลเต็มไปด้วยข้อความขอความช่วยเหลือ บางคนโพสต์พิกัดบ้าน บางคนบอกว่ามีผู้สูงอายุป่วยติดเตียงอยู่ชั้น 2 บางคนร้องขอเรือ บางคนร้องขอไฟฉาย ประโยคสั้นๆ ที่เขียนด้วยมือสั่นๆ บางครั้งก็ไม่มีคำอธิบายใดๆ นอกจากคำว่า ช่วยด้วย แม้ไม่มีภาพคนร้องไห้ แม้ไม่มีเสียงกรีดร้อง แต่ผู้คนทั้งประเทศรู้สึกได้ทันทีว่า นี่คือความจริงที่ทำร้ายจิตใจที่สุดครั้งหนึ่งในปีนี้ หน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง แต่ต้องยอมรับตามคำให้สัมภาษณ์จริงว่า ระดับน้ำแรงมาก เรือท้องแบนไม่สามารถเข้าไปลึกกว่านั้นได้ น้ำขุ่นไหลแรงจนแม้แต่ประสบการณ์หลายปีของกู้ภัยภาคใต้ยังต้องยอมถอยในบางจุด ไฟถนนบางเส้นดับเป็นช่วงๆ เหลือเพียงแสงไฟจากมือถือและเสาไฟที่ยังไม่จมน้ำเป็นตัวนำทาง คนในพื้นที่เดินลุยน้ำอย่างระมัดระวัง เพราะใต้ผิวน้ำคือหลุม บ่อ ฝาท่อเปิด และเศษเหล็กที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สถานการณ์หนักถึงขั้นที่ร้านสะดวกซื้อหลายแห่งต้องปิดด้วยเหตุผลเดียว พนักงานไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้ น้ำสูงถึงระดับเอวในเวลาไม่กี่ชั่วโมง บางร้านมีสินค้าติดอยู่ข้างใน แต่ไม่มีใครเข้าไป เพราะธรรมชาติไม่อนุญาต แม้แต่ปั๊มน้ำมันหลายจุดก็ต้องปิด เพราะน้ำท่วมตู้จ่ายไฟ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในหลายเขตของสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง นี่คือห่วงโซ่ผลกระทบที่ไม่มีใครอยากเห็น แต่กำลังเกิดขึ้นในเวลาจริง ค่ำคืนนั้นทั้งภาคใต้มีเพียงสองเสียงที่ได้ยินตลอดเวลา เสียงฝนที่ทุบหลังคาไม่หยุด และเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ที่เด้งขึ้นมาเป็นรายนาที บางข้อความเป็นประกาศเตือน บางข้อความเป็นข่าวลือ บางข้อความคือเสียงหวังดีให้คนหาที่สูงขึ้น และบางข้อความคือเสียงขอความช่วยเหลือแบบหมดแรง นี่คือค่ำคืนที่เมืองใหญ่ในภาคใต้ต้องเฝ้ามองระดับน้ำด้วยความหวาดหวั่น เพราะไม่มีใครรู้ว่าน้ำจะหยุดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ว่าความมืดจะพาอะไรมาอีก และไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อถึงเช้า โลกภายนอกจะยังเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ แม้เราจะเห็นเพียงภาพจากข่าว แต่สำหรับคนในพื้นที่ นี่คือค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดของปี และอาจเป็นหนึ่งในคืนที่หนักที่สุดของชีวิตจริงของพวกเขา ถ้าเมื่อคืนคือคืนที่ภาคใต้ทั้งภาคต้องต่อสู้กับน้ำที่ไหลมาอย่างไม่หยุดหย่อน เช้าวันนี้ก็คือวันที่โลกภายนอกเริ่มเห็นภาพใหญ่ของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ และยอมรับว่านี่ไม่ใช่แค่วิกฤตท้องถิ่น แต่คือเหตุการณ์ระดับประเทศที่สะเทือนทั้งภูมิภาค สื่อระดับนานาชาติอย่าง Reuters รายงานเป็นบรรทัดแรกว่า น้ำท่วมในไทยและมาเลเซียทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 คน และหลายพันคนต้องอพยพ ตัวเลข 8 ชีวิตอาจดูเล็กเมื่อเทียบกับวิกฤตใหญ่ระดับโลก แต่สำหรับครอบครัวทั้ง 8 ครอบครัวนั้น มันคือโลกทั้งใบที่พังทลายลงในชั่วพริบตา ข้อมูลจาก Nation Thailand ระบุว่า มีประชาชนกว่า 1.9 ล้านคน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ ตัวเลขนี้ไม่ใช่การคาดการณ์จากภาพถ่ายดาวเทียม ไม่ใช่การประเมินจากแบบจำลองสภาพอากาศ แต่มาจากรายงานภาคสนามจริงของจังหวัดต่างๆ ในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งส่งข้อมูลเข้าศูนย์กลางอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน มีครัวเรือนกว่า 700 ย่องแสนหันหลัง ที่น้ำเข้าท่วม ถึงขั้นต้องย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง หรือย้ายออกจากบ้านทั้งหมด หลายอำเภอถูกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ และระดับน้ำในบางเขตของสงขลา นราธิวาส และพัทลุง ยังคงเพิ่มขึ้นด้วยความเร็วที่น่ากังวล ผลกระทบไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องความปลอดภัยของคนในพื้นที่ แต่ยังพุ่งตรงไปสู่เศรษฐกิจของทั้งภูมิภาค นักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เคยเดินทางเข้าหาดใหญ่จำนวนมาก ประกาศยกเลิกการเดินทางเกือบทั้งหมด หลังจากรัฐบาลมาเลเซียประกาศให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ภาคใต้ของไทย สถานีขนส่งและโรงแรมหลายแห่งเริ่มว่างลงในเวลาเพียงวันเดียว จากเดิมที่หาดใหญ่คือจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ทำให้รายได้ของธุรกิจท้องถิ่นถูกกระทบอย่างรุนแรงทันที
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวประเมินว่า น้ำท่วมครั้งนี้อาจสร้างความเสียหายประมาณวันละ 1,000 ถึง 1,500 ล้านบาท ตัวเลขนี้อาจฟังดูเป็นเพียงตัวเลขเศรษฐกิจ แต่สำหรับผู้ประกอบการรายเล็ก มันคือรายได้ทั้งเดือนที่หายไป สำหรับพนักงานโรงแรม มันคือวันที่ไม่รู้ว่าจะมีงานพอให้ทำหรือไม่ และสำหรับเมืองที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก มันคือคำถามว่า เศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้เร็วแค่ไหนหลังน้ำลดลง ขณะเดียวกัน สื่อในภูมิภาค เช่น The Straits Times ของสิงคโปร์ รายงานว่า นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์น้ำท่วมที่หนักที่สุดในภาคใต้ของไทย โดยชี้ว่าระบบระบายน้ำและโครงสร้างพื้นฐานในหลายเมือง ไม่สามารถรองรับปริมาณฝนที่มาจากฝนสุดขั้วได้อีกต่อไป คำเตือนของนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเริ่มปรากฏขึ้นอย่างหนักแน่นว่า นี่ไม่ใช่วิกฤตครั้งเดียว แต่มันเป็นสัญญาณของสิ่งที่จะเกิดบ่อยขึ้นในอนาคต หากประเทศไทยไม่ลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานใหม่ เพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว น้ำท่วมครั้งนี้ยังเผยให้เห็นช่องโหว่หลายอย่างของเมืองใหญ่ในภาคใต้ ถนนสายหลักถูกน้ำตัดขาดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง พื้นที่ที่เคยเชื่อว่าปลอดภัยกลับจมลงอย่างรวดเร็ว ระบบแจ้งเตือนในบางอำเภอทำงานได้ดี แต่บางพื้นที่ก็แทบไม่ได้รับคำเตือนล่วงหน้าเลย ทำให้ชาวบ้านต้องรีบหนีออกจากบ้านโดยแทบไม่มีเวลาเตรียมตัว สถานีไฟฟ้าบางแห่งต้องดับไฟเพื่อป้องกันอันตราย ทำให้หลายพื้นที่ต้องอยู่ในความมืด ในขณะที่กระแสน้ำยังคงแรงไม่หยุด ประเทศเพื่อนบ้านเองก็รู้สึกถึงแรงกระเพื่อมจากเหตุการณ์ครั้งนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียออกแถลงการณ์เตือนประชาชนอย่างเป็นทางการว่า ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติเข้าสู่โหมดเฝ้าระวังทันที
การรายงานข่าวในมาเลเซียและสิงคโปร์ต่างใช้คำว่า severe flooding หรือน้ำท่วมรุนแรง ซึ่งสะท้อนถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ และส่งสัญญาณว่าภาคใต้ตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ต้องได้รับการช่วยเหลือแบบเร่งด่วน ไม่ใช่แค่จากในประเทศ แต่จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
คำถามที่สื่อทั่วโลกเริ่มตั้งขึ้นตรงกันคือ ประเทศไทยพร้อมหรือยังกับสภาพอากาศสุดขั้วที่กำลังเกิดขึ้นถี่ขึ้นทุกปี เมืองใหญ่ในภาคใต้ได้รับการออกแบบในยุคที่โลกยังไม่เผชิญกับพายุฝนความรุนแรงระดับนี้หรือไม่ และสิ่งที่เจอในรอบนี้ จะเป็นสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะเห็นเหตุการณ์หนักกว่านี้ในเวลาอันใกล้หรือเปล่า แม้เราจะเห็นภาพน้ำท่วมและสถิติที่น่าตกใจจากทุกมุม แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามา แต่อาจเป็นความจริงที่ว่าเหตุการณ์แบบนี้กำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ของประเทศไทยในยุคภาวะโลกร้อน และถ้าเราไม่รีบปรับตัว วันนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ที่ยากกว่าที่เราคิดไว้มากนัก นี่คือภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นจริง เป็นเหตุการณ์ที่โลกกำลังจับตามอง และเป็นคำเตือนที่หนักหนาที่สุดว่า ประเทศไทยจำเป็นต้องเตรียมพร้อมมากกว่านี้ หากไม่อยากให้เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นต้นแบบของวิกฤตที่จะเกิดซ้ำในอนาคต ท่ามกลางค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความมืดและเสียงน้ำเชี่ยวกราก ข่าวหนึ่งที่ดังขึ้นมาในตอนเช้าของวันที่ 25 พฤศจิกายน กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทั้งประเทศ เมื่อสำนักข่าว Reuters รายงานว่า ไทยเตรียมส่งเรือบรรทุกอากาศยานหลวงจักรีนฤเบศรลงสู่ภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ นี่ไม่ใช่ข่าวเล็ก นี่ไม่ใช่ภารกิจทั่วไป และไม่ใช่ภาพที่คนไทยได้เห็นบ่อยครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การนำเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือลำนี้ออกปฏิบัติการ คือสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังลงมือช่วยเหลือภาคใต้ ด้วยศักยภาพสูงสุดเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้ หลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการกู้ภัยขนาดใหญ่หลายครั้งในอดีต แต่ครั้งนี้มีความหมายมากกว่า เพราะมันคือการยืนยันว่า ภาครัฐกำลังตอบสนองต่อวิกฤตที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว กองทัพเรือได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง พื้นที่ดาดฟ้าขนาดใหญ่ที่เคยใช้รองรับเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้ถูกปรับเป็นฐานส่งกำลังทางอากาศ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ที่ถูกตัดขาดจากถนนทางบก
เฮลิคอปเตอร์ลำแล้วลำเล่า เตรียมถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย ทีมแพทย์ภาคสนาม และอุปกรณ์ค้นหาแบบพิเศษ ในช่วงเวลาเดียวกัน หน่วยบัญชาการกองเรือยุทธการได้ระดมกำลังเสริม ทั้งเรือตรวจการณ์ไกลฝั่ง เรือเร็วลำเลียง และเรือท้องแบนจำนวนมาก เพื่อเข้าถึงหมู่บ้านที่น้ำลึกเกินกว่ารถยนต์จะผ่านได้ เสียงเครื่องยนต์ของเรือกู้ภัยเริ่มดังขึ้นในหลายพื้นที่ภาคใต้ พร้อมกับภาพจริงของเจ้าหน้าที่ที่กำลังช่วยอพยพผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และเด็กเล็กออกจากบ้านที่ถูกน้ำล้อมจนไม่มีทางออก เสียงเหล่านี้คือสัญญาณของความหวังที่ค่อยๆ ขยับใกล้เข้ามา แม้ว่าสถานการณ์จะยังไม่คลี่คลาย แต่คนในพื้นที่สัมผัสได้ทันทีว่า ความช่วยเหลือกำลังมาในรูปแบบที่ใหญ่ขึ้นกว่าที่เคยเห็นมาก่อน บนเรือหลวงจักรีนฤเบศร ห้องพยาบาลถูกจัดเตรียมเพื่อรองรับผู้ประสบภัยที่ต้องการการรักษาเร่งด่วน อุปกรณ์การแพทย์ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระบบ เตียงพยาบาลจำนวนมากถูกเตรียมให้พร้อมรองรับผู้ป่วยที่ถูกส่งขึ้นมาจากเรือเล็กหรือเฮลิคอปเตอร์ ทีมแพทย์ทหารและพยาบาลอาสาเดินตรวจเช็คอุปกรณ์สื่อสาร เครื่องมือผ่าตัด เครื่องช่วยหายใจ และยาที่จำเป็นต่อการกู้ชีพ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการฉุกเฉินระบุว่า เรือหลวงลำนี้ไม่ใช่แค่เรือทหาร แต่เป็นโรงพยาบาลลอยน้ำขนาดย่อม ที่สามารถช่วยชีวิตคนได้จริงในภาวะวิกฤต บนผิวน้ำที่ยังคงเชี่ยวกรากในหลายอำเภอ เรือของกองทัพเรือเริ่มแล่นเข้าสู่พื้นที่ที่ลึกที่สุดก่อน เช่น อำเภอตากใบ อำเภอระโนด และอำเภอจะนะ ซึ่งเป็นเขตที่น้ำสูงจนบ้านทั้งหลังมิดครึ่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ต้องใช้ไฟฉายแรงสูงส่องไปตามบ้านแต่ละหลัง เพื่อค้นหาผู้ที่ยังติดอยู่บนชั้นสองหรือบนหลังคา หลายบ้านมีสัตว์เลี้ยงติดอยู่ด้วย และกองทัพเรือก็พยายามช่วยทุกชีวิตที่สามารถช่วยได้ เสียงร้องของสุนัข เสียงเรียกชื่อกันระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ และเสียงเครื่องยนต์เรือที่แล่นฝ่ากระแสน้ำ คือภาพจริงของความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในเวลานั้น สื่อของมาเลเซียและสิงคโปร์อย่าง The Straits Times รายงานว่า การส่งเรือบรรทุกอากาศยานของไทยลงสู่ภารกิจกู้ภัยครั้งนี้ เป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี และเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลไทยกำลังเข้ามาจัดการสถานการณ์ด้วยทรัพยากรสูงสุดที่มีอยู่ นักวิเคราะห์ต่างประเทศย้ำว่า การเคลื่อนเรือหลวงจักรีนฤเบศรลงสู่ภาคใต้ เป็นสัญลักษณ์สำคัญที่บอกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่น้ำท่วมทั่วไป แต่คือวิกฤตระดับชาติที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเร่งด่วน
ขณะเดียวกันในหลายพื้นที่ ผู้ประสบภัยจำนวนมากเริ่มได้รับอาหาร น้ำดื่ม ผ้าอ้อม นมผง และยารักษาโรค จากเรือของกองทัพเรือและทีมกู้ภัยท้องถิ่น ศูนย์อพยพที่เคยขาดแคลน เริ่มมีสิ่งของเพียงพอขึ้นทีละน้อย จะเห็นภาพของเด็กๆ ที่ได้ผ้าห่มใหม่ คุณยายที่ได้รับยา และผู้ป่วยที่ถูกส่งออกจากพื้นที่เสี่ยง ไปยังโรงพยาบาลที่ยังใช้งานได้ แม้สถานการณ์ยังเลวร้าย แต่การมาถึงของเรือหลวงและหน่วยกู้ภัยขนาดใหญ่ ได้ช่วยลดความตื่นตระหนกลงไปมาก ถึงแม้บางพื้นที่จะยังถูกน้ำปิดล้อม ถนนหลายเส้นยังไม่สามารถเปิดใช้ได้ แต่ข่าวของเรือหลวงจักรีนฤเบศรทำให้หลายคนในภาคใต้รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้ตามลำพัง ในช่วงเวลาที่ชุมชนต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนที่สุด ความช่วยเหลือที่มีระบบ มีระเบียบ และมีความพร้อมจากกองกำลังทหาร คือสิ่งที่ช่วยยืนยันว่า รัฐไม่ได้ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทีมแพทย์ที่กำลังทำงานบนเรือหลวง ทีมวิศวกรที่กำลังซ่อมแซมสะพานชั่วคราว และทีมกู้ภัยที่พยายามเข้าถึงทุกครอบครัว ทุกคนกำลังทำงานแข่งกับเวลา เพื่อดึงผู้ประสบภัยออกมาจากสายน้ำที่ไม่ปราณีใคร
แม้ยังมีความท้าทายอีกมาก ทั้งน้ำที่ยังคงเพิ่มระดับในบางพื้นที่ ทั้งเส้นทางที่ถูกตัดขาด และสภาพอากาศที่ยังไม่เสถียร แต่ความช่วยเหลือครั้งนี้ได้สร้างความหวังที่จับต้องได้จริง ไม่ใช่ภาพสวยงาม ไม่ใช่คำสัญญา แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า และเป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้คนในพื้นที่รู้สึกว่าพวกเขายังมีที่พึ่งพิง มีคนเฝ้าดูแล และยังมีแสงสว่างสำหรับวันพรุ่งนี้ และเมื่อภาพของเรือหลวงจักรีนฤเบศรแล่นฝ่าเกลียวคลื่นเข้ามาใกล้ฝั่งภาคใต้ มันไม่ได้พาแค่ทหาร ไม่ได้พาแค่ยุทโธปกรณ์ แต่มันพาความหวังของทั้งประเทศมาด้วย ความหวังที่บอกว่า ไม่ว่าน้ำจะสูงแค่ไหน ไม่ว่าฟ้าจะมืดเพียงใด ประเทศไทยจะไม่ยอมปล่อยให้ประชาชนของตัวเองเผชิญวิกฤตตามลำพัง และนี่คือพลังที่ทำให้ภาคใต้ยังยืนอยู่ แม้น้ำจะกัดกินถนน แม้น้ำจะพัดบ้านหลายหลังไป แต่หัวใจของคนไทยไม่ได้ถูกน้ำพัดหายไปด้วย สุดท้ายนี้ ในช่วงเวลาที่ภาคใต้กำลังยืนอยู่ท่ามกลางสายน้ำที่ไม่มีใครต้องการ ในวันที่หลายครอบครัวสูญเสียบ้าน สูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียความรู้สึกปลอดภัย และบางครอบครัวสูญเสียคนที่พวกเขารักที่สุด ผมอยากบอกบางอย่างที่สำคัญมาก คุณไม่ได้อยู่ลำพัง แม้น้ำจะไหลแรงเพียงใด แม้ฟ้าจะมืดแค่ไหน แต่ทุกคลิป ทุกเสียง ทุกข้อความที่ผู้คนโพสต์ขอความช่วยเหลือเมื่อคืน ไม่มีสักอย่างที่สูญเปล่า เพราะคนทั้งประเทศได้เห็น ได้ยิน และกำลังยื่นมือกลับไปหาคุณในวิธีที่เขาทำได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบ้านจมน้ำครึ่งหลัง อยู่บนถนนที่ถูกตัดขาด หรืออยู่ในศูนย์พักพิงที่ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่อีกครั้ง เสียงของคุณเดินทางมาถึงแล้ว การที่หน่วยกู้ภัย ทหารเรือ ทีมแพทย์ อาสาสมัคร และคนธรรมดาทั่วประเทศลุกขึ้นมาช่วยกันในแบบที่ตนทำได้ คือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยยังเป็นประเทศไทย ไม่ว่าจะกี่ครั้งที่เราต้องเจอกับน้ำท่วม วาตภัย หรือเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรสักอย่าง เราไม่เคยยืนคนเดียวเลยสักครั้ง ประเทศนี้อาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ อาจมีระบบที่ยังต้องแก้ไข อาจมีคำถามมากมายที่ต้องหาคำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปเลย คือหัวใจของคนไทยที่พร้อมจะยื่นมือให้กันเสมอ
สำหรับชาวภาคใต้ทุกจังหวัด ทุกอำเภอ ทุกครอบครัว ที่กำลังเจอกับความยากลำบาก ผมอยากให้คุณรู้ว่า ความหวังไม่เคยหายไปไหน มันอาจจะจมหายอยู่ใต้กระแสน้ำ มันอาจจะถูกปิดบังด้วยความกลัว แต่เมื่อมีคนหลายหมื่นคน ทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อดึงทุกคนขึ้นมาจากน้ำ ความหวังก็เริ่มลอยขึ้นมาใหม่ทีละนิด แม้จะช้าแต่ชัวร์ ไม่มีคำปลอบใจคำไหนที่จะแทนสิ่งที่คุณสูญเสียได้ แต่ผมอยากส่งพลังใจนี้ให้ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ ขอให้คุณเชื่อว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ แม้จะไม่ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็จะดีขึ้น และขอให้คุณรู้ว่า ช่วงเวลามืดมนที่สุด มักเป็นช่วงก่อนรุ่งสางเสมอ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกครอบครัวได้กลับบ้าน ขอให้ทุกพื้นที่ได้รับความช่วยเหลือเร็วที่สุด และขอให้คนไทยทั้งประเทศส่งพลังใจให้ภาคใต้ เหมือนที่ภาคใต้มอบพลังใจให้ประเทศไทยมาตลอด น้ำจะลด บ้านจะซ่อมได้ ถนนจะกลับมาเปิด แต่หัวใจของเราจะเข้มแข็งกว่าเดิม ประเทศไทยอยู่ข้างคุณเสมอ และเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน